ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพสุดท้ายก่อนเสียชีวิต เปิดภาพสุดท้ายปิยะ ตระกูลราษฎร์ รักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนจากไปอย่างสงบ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของปิยะ ตระกูลราษฎร์ เสียชีวิตแล้วในวัย หกสิบแปด ปี ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า หลังป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ท่ามกลางแฟนคลับและคนดังในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ซึ่งโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปภาพที่ปริศนาวงศ์ศิริได้โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก ขณะไปเยี่ยมปิยะที่โรงพยาบาลครั้งสุดท้าย ก่อนปิยะจากไปอย่างสงบ และลงคลิปครั้งที่ออกรายการคุยแซบโชว์คู่กัน หลังจากที่ทราบข่าวการจากไปก็ได้ลงคลิปอาลัย ระบุข้อความว่า อาลัย ปิยะ ตระกูลราษฎร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ